ให้ AI สร้างภาพท่าทางเท่ๆแบบนี้ ทำอย่างไร สวัสดีครับ ถ้าเราจะ ให้ AI สร้างภาพ ที่มีท่าทางนะครับแบบ ดังตัวอย่างนี้นะครับ เราใช้ AI จากอะไรบ้าง มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไป ติดตามกันเลยครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ AI ตัวแรกนะครับ จากการสร้างรูปภาพ โดยใช้ Bing Image Creator ตัวนี้นะครับ Bing Image Creator จากนั้น เราก็ คลิกเข้าไปครับ ก็มาถึงหน้านี้นะครับ ใน Bing Image Creator นะครับ เราก็ พิมพ์พร้อมนะครับคำสั่งพร้อมลงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ผม พิมพ์ว่า ภาพ สาม ดี ผู้ชาย รอ สวมเสื้อ เสื้อยืดคอกลม สีน้ำเงิน ที่ หน้าอก เสื้อ มี ข้อความ สมมติว่ามีข้อความว่า I love you อ่า มีข้อความ I love you ชู นิ้ว ชูนิ้ว แสดง สัญลักษณ์ สู้สู้ ลองดูใหม่นะครับ คลิกสร้าง สู้สู้ นี่ ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ โอเคครับ เราได้แล้วนะครับสมมุติว่า เราพอใจแล้วเราเลือกนะครับสมมุติผมจะเอาภาพนี้นะครับ กำ กำปั้นแล้วก็ สู้ๆนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด อ่า เรียบร้อย จากนั้นครับ เราเปิด Google ขึ้นมาอีกนะครับ เปิด Google ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า Fake Swap AI นะครับ Fake Swap AI เพื่อเราจะไปเปลี่ยนหน้านะครับ ก็เข้ามาที่ Fake Swapper นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกครับ จากนั้นก็ เลื่อนลงไปตรงที่ Swap Fake Now ครับ ตรงนี้นะครับ คลิกครับ จากนั้น เราจะเอาภาพ จะเอาหน้า ไหนนะครับ หน้าแบบใดนะครับ เรามาคลิกตรงนี้นะครับ Add Fake Image นะครับ เราจะเอาหน้าไหน สมมติว่า เอาหน้า มาคนนี้นะครับ สมมติครับ Open เข้ามาครับ นี่จะเอาหน้านี้นะครับ ต่อมาครับ Add Target Image นะครับ ก็ไปเอาหน้าที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ คลิก Open เข้ามาครับ จากนั้นเราก็มาที่ Start Face Swapping ครับ คลิก เราก็รอดูสักครู่นะครับ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ รวดเร็ว นะครับ มาแล้วครับ นี่ได้แล้วครับ เปลี่ยนหน้าจาก หน้าตรงนี้นะครับ เอาหน้าคนนี้มาใส่เข้านะครับ ตามที่เราต้องการเลยครับ จากนั้นเราก็ ดาวน์โหลดครับ เรียบร้อยครับ ไปดูผลงานครับ คลิกเปิดครับ นี่คลิกดูครับ นี่ครับ เราเปลี่ยนหน้านะครับ ให้แสดงท่าทาง แสดงท่าทางตามที่เราต้องการนะครับ โดยการใช้ Bing Image Creator แล้วก็มาสลับหน้ามาเปลี่ยนหน้าโดยใช้ Face Swap AI นะครับ ครับนี่คือ วิธีการ สร้างภาพท่าทางเท่ๆนะครับ ด้วย AI นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปรับนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อเอาไปใช้เป็นสื่อนะครับ ได้ง่ายๆด้วย Bing Image Creator และ Face Swap AI สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดยครูอุดรสอนOnlineครับ สวัสดีครับ